ขอกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องนำโชคพระเครื่อง Channel วันนี้ผมจะมารีวิวพระเครื่องสายอีสานสายจังหวัดมหาสารคาม ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ที่เห็นในรูปก็คือ พระ พิมพ์ปางปฐมเทศนาหรือว่าพิมพ์นั่งเมืองครับผมก็จะมี2พิมพ์มีพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กครับผม มวลสารในการจัดสร้างเนี่ยครับคือใช้พระผง พระกุนาดูนพระเนื้อดินนะครับกุนาดูนรุ่นที่เป็นพระแตกหักเป็นกุเก่าครับผมแล้วก็กุใหม่ที่ ออกมาประมาณปี2กว่าครับเอามาบดแล้วก็ทำเป็นพระชุดนี้ขึ้นมาครับผม พิธีปลุกเสกก็ที่วัดพุทธมงคลนะครับผมวัดหลวงพ่อพระยืนมงคลนะครับที่ตำบล คันธราชนะครับผมอำเภอกันทรวิชัย จังหวัด มหาสารคามครับผม ครับ ก็ช่วงปลุกเสกก็ปี วันเสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2549 ครับผมพระ2ชุดนี้ครับมีทั้งบูชาที่วัดแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอามาเป็นของสมนาคุณให้กับผู้ที่ส่งพระเครื่องเข้าประกวดแล้วก็ได้รับรางวัลที่1ครับผมของแต่ละรายการก็จะได้พระ พิมพ์นั่งเมืองพิมพ์เล็กครับผมรายการละ1องค์ก็คือรางวัลชนะเลิศที่1นะครับส่วนองค์ใหญ่เนี่ยครับจะเป็นพิมพ์นั่งเมืองพิมพ์ใหญ่นะครับผมก็จะมีรันหมายเลขครับผมชุดนี้จะได้เฉพาะครับคนที่ได้รางวัลรวม แต่ละโต๊ะมากที่สุดนะครับผมก็คือส่งพระแต่ละรางวัลที่1มากที่สุดของแต่ละโต๊ะก็จะได้พิมพ์นั่งเมืองพิมพ์ใหญ่1องค์นะครับผม องค์นี้ผมก็ได้รางวัลประจำโต๊ะครับผมก็คือส่งพระได้รางวัลที่1หลายชิ้นก็เลยได้องค์นี้มาครับผม ไว้บูชาครับ <coughs> พระผง เนื้อดินพิมพ์นั่งเมืองพิมพ์เล็กครับผม มวลสารก็ตามที่แจ้งครับสร้างจากมวลสารเดิมของพระกุนาดูนครับผมและดินมหามงคลจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศครับผมก็พิธีพุทธาภิเษก เทวาภิเษกณวัดพุทธมงคลวัดหลวงพ่อพระยืนมงคลนะครับตำบลคันธราชครับผมอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามวันเสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2549 ครับผมก็มีพระเกจิสายอีสานจำนวนมากครับตลอดจน คณาจารย์สมัยยุคของ ที่พระ จตุคามครับเป็นเทวดาเทวาจตุคามที่ดังๆช่วงนั้นนะครับก็จะมีสายที่เป็นเกจิอัญเชิญนะครับผมที่อัญเชิญเทพจตุคามลงมาที่ฐานจิตให้ด้วยครับผมก็จะมีพิธียิ่งใหญ่ครับผมก็สมัยนั้นก็ ก็คงกันทราบกันดีนะครับผมแต่ว่าคราวนี้ผมจะมากล่าวถึงพระ เนื้อดินพิมพ์เล็กก่อนนะครับพิมพ์เล็ก ครับ พิมพ์เล็กที่เห็นครับ ก็เนี่ยครับผมเป็นศิลปะของพระพิมพ์นั่งเมือง นะครับพิมพ์นั่งเมือง ด้านหน้าก็มีพุทธลักษณะก็ตามนี้เลยครับผม ครับผมถ้าใครศึกษาเรื่องพระกูนาดูนก็จะเข้าใจครับผมส่วนด้านหลังของพระพิมพ์เล็กก็จะมีโค้ดต่อ ทุกองค์นะครับผมโค้ดกดเข้ามาในพิมพ์ทุกองค์ ครับผม นะครับ เนื้อนี่เป็นเนื้อที่ตามที่แจ้งนะครับก็คือเป็นเนื้อพระกรุนาดูนเก่าแตกหักแล้วก็ดินจากสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศนะครับผมเข้ามาทำเป็นมวลสารทำเป็น เชื้อในการสร้างพระชุดนี้ขึ้นมานะครับ สร้างจำนวน ผมไม่แน่ใจว่ามากไหมครับพิมพ์เล็กนะครับ
แต่ว่าองค์ใหญ่นี่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 90 องค์นะเพราะว่าตามรายละเอียดของโต๊ะพระเครื่องที่มีประมาณ 90 โต๊ะแล้วก็รายการที่ส่งประกวดนะครับผมแต่ยังไงก็เดี๋ยว
ประวัติแน่ชัดผมหาลงมาแล้วก็พิมพ์ใน รายละเอียดให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ว่าองค์นี้ผมได้มาใน ครั้งที่ลงประกวดแล้วได้รางวัลประจำโต๊ะมากที่สุดนะครับผมรางวัลที่1ได้มากสุดพุทธศาสนาก็ตามนี้เลยครับผมครับก็จะมีพุทธลักษณะก็คือตามชื่อเลยครับพระพิมพ์นั่งเมืองนะครับผม แกะพิมพ์แกะบล็อกก็ ล้อพิมพ์จากพิมพ์กรุเดิมของพระนาดูนพิมพ์นั่งเมืองทุกอย่างครับผม ครับมีความสวยงามมีความละเอียดครับตลอดจนเนี่ยครับทั้งดอกไม้ทั้งเครือวันทั้ง นี่ก็เป็นน่าจะเป็นรูปพระอาทิตย์นะครับผมสุริยเทพนะครับผมแล้วก็ดอกไม้บูชาครับผมแล้วก็รูปพระพุทธองค์นี้หมายเลข32ครับ องค์นี้หมายเลข32แต่ว่าชุดนี้ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่จะพิเศษสุดคือ ฝังพระกรุนาดูน อันนี้เป็นพระกรุนาดูนจริงๆเลยนะครับนี่ครับพระกรุนาดูนจริงๆเลย ครับแท้ๆเลยครับผมก็คือเป็นรางวัลให้ คนที่ได้รางวัลโต๊ะ ประจำโต๊ะมากที่สุดนะครับผมองค์นี้หมายเลข32นะครับ ครับแล้วก็จะมีโค้ดทั้งโค้ดหมายเลขแล้วก็ โค้ดของ พระครับผมประจำพระครับผมก็จะเป็นโค้ดตัวนี้ นะครับมีโค้ดตัวนี้1โค้ดแล้วก็โค้ดหมายเลขครับผมส่วนด้านหน้าจะมีโค้ดหมายเลข2จุดก็คือจุดนี้ ขาขวาแล้วก็ขาซ้ายนะครับผมที่บริเวณขาขวาและขาซ้าย ครับผม ครับส่วนด้านหลังเนี่ยพิเศษสุดๆครับก็คือแต่ว่าของผมนี่ได้เป็นตัด9ครับผมที่เจอก็จะมีตัด9แล้วก็ตัด16ตัด16นี่มีนิดเดียวครับผมเท่าที่เห็นนะครับที่ผมผ่านตาวันงานนี่เห็นตัด16น่าจะแค่องค์2องค์นะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเห็นผ่านตาเฉยๆแต่ส่วนมากทั้งหมดจะเป็นตัด9ครับที่แจกในชุด ที่เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์นี้นะครับผมก็จะเป็นตัด9ครับผม นะครับ อันนี้พระกุนาดูนแท้ๆเลยนะครับ พิมพ์กุเก่าเป็นกุเก่านะครับ ฝังให้เป็นที่ระลึกกับคนที่ส่งพระและได้รางวัลมากที่สุดของแต่ละโต๊ะแต่ละรายการแต่ละโต๊ะครับผมเอาง่ายแต่ละโต๊ะครับผม สมมติโต๊ะหนึ่งมี30รายการ คนที่ได้รางวัลมากที่สุดอย่างสมมติได้มากที่สุดก็คือ10รายการรางวัลที่1 10รายการรางวัลที่1 20รายการก็จะได้พระชุดนี้ขึ้นมา1องค์ครับผมเป็นรางวัลของแต่ละโต๊ะให้เป็นรางวัลปลอบใจให้เป็น สมนาคุณครับผม ครับ เนี่ยครับผม พระกูนาดูน แท้ๆครับ อันนี้ได้รับมอบจาก ตอนนั้นผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นประธานจัดงานหรือว่าเป็น ผู้ทรงคุณวุฒิของในงานนะครับในจังหวัดนะส่งเป็นคนมอบให้ครับผม นะครับ บางองค์ก็ชำรุดนะครับชำรุดมากๆแต่ว่าองค์นี้ก็ชำรุดนิดหน่อยครับผมแต่ว่าก็คือ ส่วนชิ้นส่วนนาดูนนี่ติดแน่นดีครับผมไม่หลุดไม่ร่อนนะครับมีแตกมีร้าวก็เพราะว่าเนื้ออาจจะเป็นเพราะเนื้อดินครับผมเนื้อดินทั้ง มีช่องว่างหรือว่าแตกหักครับผม นะครับ พระมีความหนาครับผมกรอบ ผมคิดว่ากรอบบางกรอบมาผมกรอบครับ แต่ว่าไม่ถึงขั้นจะเปราะง่ายนะครับผมแต่อาจจะมีต้องระวังหน่อยครับ นี่นะครับผม <coughs> เป็นพระกู่นาดูนแท้ๆตัดเก้าเลยนะครับนี่ส่วนด้านหน้าก็ตามนี้ ครับผม นะครับ อันนี้เอามาให้ชมให้ เป็นข้อมูลเพื่อประโยชน์ในการศึกษาสะสมครับสำหรับผู้ที่สนใจผู้ที่ หาข้อมูลอยู่นะครับผมว่าพระรุ่นนี้มาจากไหนพระรุ่นนี้เคยมีไหมพระรุ่นนี้ มีประวัติคร่าวๆหรือว่าอะไรพอ ให้ได้สืบค้นต่อได้บ้างนะครับผม นะครับ ผมก็ยังไงก็ขอฝากช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ไว้ณโอกาสนี้นะครับผมยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆ หรือว่าผู้ที่เข้ามารับชมสนใจก็ ผมก็จะหาข้อมูลหาพระ ที่ผมเก็บไว้หรือว่าหาพระ เครื่องที่เครื่องรางที่ผมเก็บไว้แล้วก็ผ่านมาผมก็จะเอามารีวิวให้เพื่อเป็นประโยชน์ในการศึกษาสะสมต่อไป ยังไงก็ขอรบกวนนะครับขอกำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ